ร่า คาเฟสต้า ภาคสาม ตอนที่เจ็ด ณ เกาะกลางทะเลอันไกลโพ้น เป็นสถานที่ตั้งของสถาบันการศึกษาอันลึกลับแห่งหนึ่ง กล่าวกันว่าแม้เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาหากได้มาเรียนที่นี่แล้วล่ะก็ เมื่อจบออกมาจะมีคุณสมบัติดุจดั่งเจ้าหญิงผู้สง่างาม ด้วยสถานที่บุคลากรและหลักสูตรการศิลปวิทยาการที่ใช้เวลาสั่งสมมาหลายร้อยปี โรงเรียนแห่งนี้จึงอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสตรีชั้นแนวหน้าหลายคนในโลก สมดั่งได้รับขนานนามว่าโรงเรียนเจ้าหญิงลาฟอร่า แนะนำตัวละคร คริสโตเฟอร์ หนุ่มน้อยจากสหรัฐอเมริกาผู้หลงใหลกัปตันอวกาศครอก กียุน หนุ่มจากแดนเกาหลีผู้มีความสามารถรอบด้าน ดันเต้ หนุ่มอิตาลีแสนซนที่มีความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวอย่างจริงจัง ทิวา สาวน้อย มาจากเมืองไทย ผู้ห่างไกลจากความว่าเจ้าหญิงสุดๆ แต่นิสัยซื่อๆบ๊องๆ เรโอนี่ สาวน้อย นักไวโอลินผู้เก่งกาจ แต่เธอจะมีอาการตื่นเต้นจนเล่นไม่เป็นเพลงเมื่ออยู่ต่อหน้าสาธารณะเสมอ อเล็กเซ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อย หวาน หน้าหวานจากรัสเซีย เป็นคนค่อนข้างลึกลับสำหรับเพื่อนๆ โรซาลี่ สาวอังกฤษมาดเท่ แต่งตัวสไตล์พังก์ เรียนเก่งมาก นาซิซ่า คุณหนูไฮโซจากฝรั่งเศส เป็นคนปากร้ายแต่แท้ที่จริงมีจิตใจที่ดี ฮอรัส หนุ่มผมยาวจากอียิปต์ สุขุม อ่อนโยน เหมยฮัว สาวน้อยเจ้ากังฟู เป็นเจ้าจอมยุทธสาว เจ้าอารมณ์ใจร้อนโผงผางเปิดเผย ยูริ ทายาทตระกูลยากุซ่าแห่งญี่ปุ่นที่มีผู้มีนิสัยขี้แยและซุ่มซ่าม ราตรี สาวน้อยจากเมืองไทย ไทย เวลาเธอไปไหน ที่ไหน ที่ไหน บรรยากาศรอบตัว มี มีมืดมนลงทันที